สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิว รถรีโวอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้มาทำหุ้มเบาะเบาะแคบนะครับปูพื้นพร้อมผ้าใบปิดกระบะนี่ครบเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแต่ละส่วนนะครับอันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับตอนนี้เป็นสีดำล้วนนะครับนี่สีดำล้วนสีดำได้ดำนะใครชอบดำๆก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับหุ้มเบาะสวมทับของเดิมไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ นี่สวมไปแล้วอย่างนี้ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาของเราใช้หนังเป็นอย่างนี้ครับหนังลามิเนตลามิเนตคือการประกบฟองน้ำนะครับ5มิลนะ นี่ฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดผ้านี่ด้านหลังนี่คือผ้าทีคอร์ดนะใช้ทนคือตัวนี้นะครับส่วนมากที่เขาไม่ใส่กันเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับเขาก็ใช้ผ้าสปันกันแต่ของทางร้านคาไบเรารับประกันปีแตกให้ทั้งหมด3ปีเราก็เลยจัดการทำให้คุณภาพสูงนะตั้งแต่10 ปีที่แล้วเราใช้คุณภาพเกรด A นะฮะปัจจุบันเราก็ยังใช้เกรด A อยู่นะครับหนังตัวหนานี่หนา1มิลเต็มชอบสีไหนมาเลือกกันได้ด้านหน้าสัมผัสของตรงนี้นะครับเราก็ใช้เป็น หนังตัวหนาลามิเนตทั้งหมดนะครับนะด้านหน้าสัมผัสนะครับแล้วด้ายที่เย็บเราก็ใช้ด้ายไนล่อนเกรด A ตัวหนานะใช้กันทนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ใส่หุ้มเบาะแล้วก็ใส่เบาะแคปนะครับเบาะแคปเราปรับองศาหลังให้เอียงนะครับเหมือนเราขับรถนะครับหลังเอียงก็จะนั่งสบายนะครับ แล้วก็ทำตัวนั่งให้มัน curve ขึ้นเพื่อรับใต้น่องนะครับนี่คือเบาะแคปของทางร้านซึ่งเป็นฟองน้ำฉีดฟองน้ำฉีดคืออะไรนะครับนี่ให้ดูก็คือฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้นะครับนี่มีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะฮะนี่มีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะนี่นะฟองน้ำอย่างนี้มีหนึ่งเดียวเป็นงานลิขสิทธิ์ของคาร์ไบโปรดักต์นะเราเป็นผู้คิดและประดิษฐ์งานชิ้นนี้ขึ้นมาทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์นะครับ ที่เหมือนตัวเบาะหน้ารถยนต์คันนี้นะครับรีโวเนี่ยนะฮะ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมทำเบาะแคปให้เอียงนะ เอียงเสร็จแล้วนั่งสบายจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวให้น้องช่างเขาทดลองนั่งนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าโอเคมุมองศาเนี่ยนะเป็นยังไงนะครับให้เขาลองนั่งว่าหลักสรีระของการนั่งเป็นอย่างนี้นะครับช่างสูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
165นี่เหยียบคลัตช์ตำแหน่งพอดี หลังเอียงพอดี นะครับนี่แล้วคนหลังสูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
160ขาเป็นไงครับ
ขายังสบายเหลือเฟือ
ขาสบายเหลือเฟือ สับกันแทนนะครับนะมาอยู่ฝั่งนี้ให้คนโน้นมานั่งฝั่งนี้นะฮะครับนั่งสบายๆกันอยู่นะฮะดูขานะครับนี่อันนี้เบาะสองข้างนี่เท่ากันนะครับแต่ว่าขาเนี่ยนะถ้าคนตัว160นะฝั่งนี้ก็ยังเหลือเฟือแต่ก็คนตัวสูง 165 ขาก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าคนสูง 170 นั่งข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้นั่งฝั่งนี้ก็สามารถเบาะตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ หลักการทำงานของเราอย่างนี้ เห็นมุมองศาในการเอียงไหมครับนี่หลักการเอียงคืออย่างนี้ ถ้าเราเอียงมากกว่านี้เราก็จะเสียพื้นที่มากไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เก็บของ เราไม่สามารถที่จะทำให้นั่งเอียงมากกว่านี้ได้ เพราะว่ามีโอกาสขาติดได้นะครับ เราพยายามออกแบบให้ เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุดนะครับ คนใช้รถกระบะ สามีขับภรรยานั่งข้าง ลูกนั่งหลัง เราออกแบบมุมหลังเนี่ยนะฮะให้นั่งเนี่ยสบายคือมุม curve เอียงนะครับ เหมือนกับตัวเบาะนั่งเห็นไหมครับ curve เอียงอย่างนี้ หลังเอียงนะตัวพิงเอียงนั่งสบายนะครับ ใช้กันทนทนนะครับ นี่นะครับสำหรับรถแคปรีโวคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นตัวหนังเกรด A นะครับ ตัวนี้เลยนะครับหนังเกรด A นะฮะตัวเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ กลัวสิ่งสกปรกที่จะตกลงไป คันนี้สีดำล้วนๆเลยนะครับ มาใส่กันครบชุดเลย รวมถึงผ้าใบปิดกระบะตัวหนาด้วยนี่ผ้าใบตัวหนานะครับ มาที่ร้านนี่เราจัดให้ครบเลยนะครับ ร้านเราอยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะนี่นะครับลานจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับ หรือว่า Line แอดนำหน้ามี @car99 มีแอดนำหน้านะครับ car99 เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ